ชนใด ไม่มีดนตรีการ ในสันดานเป็นคนชอบคนนา
ตอนนี้ผมคิดว่าคุณเนรัญชราคงจะปลื้มปิติในการที่ แต่งเพลงมาแล้วมีแต่ผลงานออกมาแล้วทำให้คนทุกคนฟังแล้วเกิดความสุข แล้วก็มีเพลงฮิต ทยอยออกมาอย่างนี้ คุณเนรัญชรารู้สึกไงบ้างครับตั้งแต่นั้น
ผมก็ดีใจมากซึ่ง ระหว่างนั้นนะผมไปอ่านข้อเขียนของ นักเขียนซึ่งมีชื่อเสียงในขณะ ในขณะนั้นก็สามสิบกว่าปีแล้ว คุณอ้อยอัจฉริยกร เขาเขียนถึง เขาบอกฟังเพลงนี้แล้วให้นึกถึง คุณสุเทพวงศ์กำแหง กับ ดาราฮ่องกงท่านหนึ่ง คนนั้นคือมิสคูมี่คุณดูสิตั้งแต่เนื้อท่อนแรก จะคอยขวัญใจ แล้วก็จะทนแล้วก็ไปจนกระทั่งสุดท้าย ไม่ลืมไม่ลืม โดยเฉพาะท่อนกลางให้ฟังว่า เธอจะหาเธอลืมสิ้นถึงถิ่นเคยเยือน
เธอจ๋าเธอลืมสิ้น ถึงถิ่นเคยเยือน ลืมรักลืมเลือนห่างหาย
เขาก็อธิบายฟังว่า นี่เป็นนามธรรมซึ่ง ความรู้สึกของคุณอ้อยอัจฉริยกร ได้เปรียบเทียบให้ฟัง คือคุณอ้อยก็มองไปว่าเพลงนี้เกิดเพราะคุณสุเทพ ผูกพันกับมิสคูมี่ ผมก็มีความสุขที่ว่าเพลงที่ผมแต่งขึ้นมาเนี่ยมันเป็นมันเกิดจาก รูปธรรมในชีวิต ของผม และประกอบกับ ของบุคคลทั่วไป แต่ว่ามันมีความภูมิใจซึ่งมันเป็นนามธรรมซึ่งเวลา ไปพ้องกับชีวิตของท่านใดท่านหนึ่งแล้วก็ คุณอ้อยอัจฉริยกรก็มีความคิด ของท่านอีกแบบหนึ่ง ก็มีความสุข
วันที่เราเข้าห้องอัดวันนั้นครูปรีชาเมตไตรก็มาเรียบเรียงผสมผสานเพลง คอยขวัญใจจนเสร็จแล้วก็เพลงต่อมาของครูเนรัญชราก็ได้ครูปรีชาเมตไตรทำ arrangement ตลอดมานะครับเป็นเรื่องที่ดีมากๆก็ เพลง ที่ทำให้มีชื่อเสียงต่อมาก็คือเพลง พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ฉันจะรักเธอจนตาย
ฉันจะรักเธอจนตาย แล้วก็มีราตรีความระทม
ลาทีความทม
แล้วก็มีนางใจมีอะไรเยอะแยะเลยนะครับ
ก่อนนางใจก็มีนั่นก่อนมีกลิ่นรักโรมใจ
กลิ่นรักโลมใจ
สิ้น แสงพระสุริรพีพอ
เพลงนี้ก็เพราะครับเพราะว่า เชื่อไหมครับว่าเพลงกลิ่นรักลวงใจเนี่ย ตอนนั้นผมยังจำไม่ได้ แต่ว่ามีคู่แข่งของผมในทางการเมืองคือคุณ
พลเอก
พลพลพลตรี พลตรี
ตอนตอนตอนนั้นเป็นพลตรียังเป็นพลตรีอยู่
แต่ไม่ได้เป็นพลเอกนะครับถึงเป็นนายกก็ไม่ได้เป็นพลเอกก็เป็นพลตรี ชาติชายชุนหวัน เออมาร้องเพลงนี้ในทีวีผมก็นั่งฟังด้วยความแปลกใจว่าเออ คน ที่ยังเป็นนักการเมืองแล้วก็ แทบจะไม่รู้ว่าเขาร้องเพลงเป็นเนี่ยเขาร้องเพลงกลิ่นรักลมใจได้อย่าง นิ่งเลยเราบอกเอ๊ะ นักการเมืองร้องเพลงได้แฮะ เรานึกชมข้างในใจว่าถึงเขาจะเป็นคู่แข่งทางการเมืองผมก็ช่างเถอะแต่อย่างไรก็ตามผมก็คิดว่า สิ่งที่มันเป็นความจริงแล้วมันเป็นความจริงตลอด ชีวิตของครูเนรัญชราซึ่งไม่เคยนึกว่าจะต้องมาเป็นนักแต่งเพลงก็เป็นนักแต่งเพลงที่จน คนทุกคนไทยรู้จักหมดทุกคนนะครับในช่วงนั้น ไม่ว่าเพลงอะไรออกมามันเป็นเพลงฮิตทั้งนั้นเลย สิ้น แสงพระสุรี ระพีผ่อง สิ้นเปลวสีทองผ่องพันจันทราสง่าสี ใช่หทัยสิ้น รักสิ้น ภักดี ที่เคยมีมอบเธอ นิรันดร์กาล ตราบฟ้าสิ้นดาววับวาวอาราม เบื้องบนสีครามสิ้นหมู่เมฆาประดับสวรรค์ สิ้นพระทัยสิ้นสายสุธาทาน สิ้นลมปราณสิ้นสลายไม่ สิ้นปอง เฝ้าครวญคิดรำพัน เฝ้าฝันถึงวิมานหอง ที่ยังไฟปอง หวังครองเป็นคู่ชีวิต ดังพิมานคู่ฟ้า ดังที่ว่าคู่ราตรี รักเธอดังชีวี ภักดี ไม่มีเสื่อมคลาย ปรารถนา เพียงเธอ รักเสมอ รักไม่มีวันไหน ตราบโลกสลาย แม้ตายก็ยังชื่นใจ กระซิบวอนฝากมา ลมช่วยพา รำเพยฝากไป โปรดฟังเสียงหัวใจ พี่รักเท่าไรรักเท่าไรแก้วตา ปรารถนา เพียงเธอ รักเสมอ รักไม่มีวันไหน ตราบโลกสลาย แม้ตายก็ยังชื่นใจ กระซิบวอนฝากมา ลมช่วยพา รำเพยฝากไป โปรดฟังเสียงหัวใจ พี่รักเท่าไรรักเท่าไรแก้วตา เขตฟ้าเขาเคยว่าไกล หาใคร จะไปได้ถึง แต่ฉัน ไม่เคยพลันพรึง เพียง พริบตาหนึ่งไปถึงด้วยใจ เขตนั้นขอพันนานา โสภากว่าข้ามเขตไหน ปลีฟ้าร่วงมาเกลื่อนไป สอดสีวิไล โรยไว้ต่างพรม กลิ่นกรุ่นรุรา หนักหนา ดอกฟ้า เราในอารมณ์สุดจะหักใจ ไม่เด็ดดม ขอเพียงเชยชมไว้แซมผมจอมความใจ ไขว่คว้า รั้งมาโดยแรง โท ลม อยากแรงขวัดไขว่ สุดแขนเสียวแกนแก่นใจ เขตฟ้าเลือนไป ใจฟื้นจากฝัน กลิ่นครุนรุรา หนักหนา ดอกฟ้า เราในอารมณ์สุดจะหักใจ ไม่เด็ดดม ขอเพียงเชยชมไว้แซมผมจอมควันใจ ไขว่คว้า รั้งมาโดยแรง โท ลม อยากแรงขวัดไกว สุดแขนเสียวแกนแก่นใจ เขตฟ้าเลือนไป ใจฟื้นจากฝัน ผมอยากจะเรียนท่านผู้ชมครับ ท่านได้เห็นความพิถีพิถันจากการใช้เนื้อเพลง แต่ละคำแต่ละคำของครูเนรัญชราแล้วครูท่านจะสังเกตได้นะครับว่า ทุกเพลงเพลงทุกเพลงที่ปล่อยออกมานั้น ถ้าจะเขียนคำยากๆเอาไว้มาข้างล่างและข้างล่างเนื้อเพลง เขียนตัวอ่าน อ่านให้ออกเสียงยังไงก็จะเขียนไว้หมดนี่คือความพิถีพิถันที่เราบอกว่านี่ความเป็นพิเศษของครู เนรัญชรา แล้วเพลงแต่ละเพลงมันมีไอเดียต่างๆที่มันออกมาโดยที่เรา คาดไม่ถึง
บทเพลงทุกเพลงที่ต่างบรรเลงบำเรอ ให้ฉันและเธอรับข้อเสนอ
ผมก็เขียนออกมาในหลายรูปรูปแบบ แบบบางแบบก็ หนักไปทางด้านทำนอง อย่างเช่นเพลงลองรัก ค่อยๆไต่สเกลขึ้นไปแล้วก็ลดลดลงมา แบบนั้น แบบที่เพลงไม่มีชื่อก็อีกแบบหนึ่ง แล้วก็ยังมีแบบที่ระลึกถึงสิ่งที่เรียกว่าสูงส่ง คือที่เราเรียกว่าพระเจ้าพระเจ้านั่นแหละเอามาเปรียบเทียบกับในบทเพลงเช่นเพลงฉันรัก กับเพลง อีกหลายเพลงปกิณกะแห่งความรักนั่นก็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 ใช่ปกิณกะความรักก็คือเล็กๆน้อยๆเกี่ยวความรักมัน
ปกิณกะ ความรัก แต่มีคนสงสัยแล้วถามผมนะ คุณเนรัญชราครับ แล้วว่าไอ้ท่อนที่หนึ่งมันบอกว่าดูสิดูโน่นสิ ขอบตาฟ้าฝากยิ้มสดสีแจ่มใจงามปานแสงอำไพแห่งสหไทยขององค์พระเจ้าซึ่งเราศรัทธา คนหลายคนเขาบอกว่าเอ้คุณ
คือ
คุณเทพครับคุณเนรัญชราเนี่ยเป็น เป็นคริสต์หรือพุทธ หรือมุสลิม บอกเขาเป็นพุทธนะครับ แต่ว่าเขาสงสัยในความหมายของคำว่าแห่งพระเจ้าซึ่งเราศรัทธา
คือพระเจ้าเนี่ย ถ้าเปรียบทางศาสนาแล้วก็หมายถึงศาสนาคริสต์แต่ในทางในทางในในในเรื่องเพลงเนี่ย ผมคิดว่าหมายถึงพระเจ้าแห่งเพลง โลกเราถ้าไม่มีเพลงแล้วผมว่าอย่าอยู่ดีกว่า <laughs> ในเพลงนี้ก็หมายถึงว่าอย่างเช่นเพลง เปรียบเทียบ แสง อันสดใส ก็เหมือนความศรัทธาในองค์พระเจ้า และตอนท้ายของเพลงก็บอกว่า ในเรื่องความรัก สุดจะยกเหตุผลเรื่องรักให้ดู ในวันนี้รักอยู่ กว่า